สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การสอนใช้งานบล็อก Gemlogin วันนี้บล็อกที่ผมจะมาสอนใช้งานก็คือบล็อก JavaScript Code บล็อก JavaScript Code นะครับ มีความสามารถในการใช้เขียนภาษา JavaScript เพื่อใช้ควบคุมเบราว์เซอร์ หรือจัดการข้อมูลภายในและภายนอก โดยผู้ใช้ควรมีความรู้ความเข้าใจในภาษา JavaScript ในเบื้องต้น เพื่อที่จะสามารถเขียนคำสั่งควบคุม ในที่นี้ผมจะมาลองเขียนคำสั่งในการจัดการข้อมูลภายในโปรแกรม Gemlogin และควบคุมเบราว์เซอร์ โดยท่านสามารถใส่คำสั่ง JavaScript ในช่องนี้ได้เลยนะครับ หากต้องการให้ตัวโค้ดรันก่อนที่หน้าเพจจะโหลดเสร็จ เราสามารถติ๊กตรงส่วนนี้เพื่อป้องกันการที่ตัว JavaScript รันไม่ทันหน้าเพจนะครับ ในที่นี้ผมจะทำการเขียนคำสั่งเพื่อประกาศตัวแปร โดยตัวบล็อกนะครับจะมีคำสั่งที่ทำการจัดการข้อมูลภายใน ยกตัวอย่างเช่น ตัว set variable ใช้ในการประกาศตัวแปร ref data ใช้ในการ get ข้อมูลตัวแปร ส่วนตัว next block นะครับจะเป็นการบอกว่าเมื่อทำงานเสร็จให้ทำการ run บล็อกถัดไป ในตัวอย่างนี้ผมจะทำการเขียนตัว set variable เพื่อใช้ในการตั้งค่าตัวเลข ผมก็จะลองเขียนคำว่า set variable จากนั้นผมจะตั้งชื่อ variable ที่มีชื่อว่า number set ให้เป็นค่าตัวเลข สิบ นะครับ จากนั้นผมจะลองทำการรันได้เลย เมื่อรันเสร็จจะเห็นได้ว่าเรามีตัวแปรที่ถูกสร้างขึ้นมาที่มีค่าเป็นเลข สิบ นะครับ ถัดมาผมจะมาลองอัปเดตข้อมูลที่มี โดยผมจะลองใช้อีกหนึ่งบล็อกที่เป็นบล็อก JavaScript โดยผมจะประกาศตัวแปรเข้ามารับค่า เขียนเป็น constant number ผมจะลองใช้ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึงก็คือ ref data นะครับ จากนั้นผมจะนำเอาตัว variable ที่ชื่อ number ที่เพิ่งประกาศไปเมื่อก่อนหน้านี้ get ข้อมูลของ number มาเพื่อที่จะเอามาอัปเดตนะครับ จากนั้นผมจะเซตกลับเข้าไปที่ตัวเดิมที่ชื่อว่า number โดยใส่ค่าเป็น num บวก สิบ นะครับ จากนั้นทำการรันดูแล้วครับอ่าเมื่อรันเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเห็นได้ว่าข้อมูลของเราถูกเพิ่มขึ้นมา สิบ นะครับ ตอนนี้ number เป็นค่า ยี่สิบ ต่อไปผมจะใช้คำสั่งในการควบคุมตัวเบราว์เซอร์ ผมจะลองลบ สอง ตัวนี้ออกนะครับ ผมจะนำเอาบล็อก JavaScript โดยคำสั่งที่ผมจะใช้จะเป็นค่าเริ่มต้นตามนี้เลยนะครับ ผมจะล็อกคำว่า hello world ทำการเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ ผมจะลองไปที่ที่อยู่ของ Google แล้วกด run โดยผมจะไปที่ตัว inspect ของเบราว์เซอร์ จากนั้นกดไปที่ console จะเห็นได้ว่านะครับเรามีข้อความที่ถูกส่งจากบล็อก JavaScript เป็นคำว่า hello world ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสอนใช้งานบล็อก Gemlogin คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นการสอนใช้งานบล็อกอะไร อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ